สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมากินบะหมี่เกี๊ยวน้ำ บะหมี่เกี๊ยวน้ำแซ่บๆ เลย เผ็ดๆ เลยมื้อนี้ โอ้ย บะหมี่เกี๊ยวน้ำ 30 บาท ราคาไม่แพง ราคาย่อมเยา โอ้ บักพริก พิกัดกะอยู่ป้อมปราบศัตรูพ่ายเนาะ ในเขต กทม. นี่ล่ะ ป้อมปราบศัตรูพ่าย เผ็ดๆ แซ่บๆ ยั่วๆ เลยจ้า วันนี้ มา มา ทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อครับ ที่มารับชมจำซอนแชนแนล บะหมี่เกี๊ยวน้ำ ผักแซ่บๆ เลยมื้อนี้ เส้นเหนียวนุ่มเลย เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่ม ยืดหยุ่น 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 แซ่บๆ เลย แซ่บๆ มื้อนี้แซ่บๆ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง